ถ้าเกิดไม่ผ่านไม่รู้จะเล่นไงแล้วนะต้อง
เอาจริงรอ EP 9มากเลย
ใช่ไหม EP 9ก็น่าติดตามมาก
เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าเช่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 
ฮาจืฮาจื
เนย EP 9แบบน่าดูมากๆเลยเอาจริงผมแบบรอทุกอาทิตย์เพื่อที่จะได้ดูมัน
คือพอมันเห็น next episode อะ
จริง
โห next week อะแบบน่าดูมากเลยอะ
จริง
แบบ
มันล่อตาล่อใจมาก
จริงเพราะว่าเราอะ
อันนี้โหในกรอบ โอเคแล้วโอเคอีกกู นะ ไหนวะ
กูว่าจบแล้วล่ะ เฮ้ย
แล้วมันในกรอบนะเนี่ย คุณจะทำไปเล่นนะ เฮ้ยในกรอบพี่ เอาผมไม่ลงหรอกจริง
จบแล้วอ่ะ
ทุกคนผมเก่งมาก ผมอยู่ในท่าแมวกวักแล้วผมทำได้ โอ้ผมโคตรเก่งคน
ไอ้บ้าเอ้ย
ไปพี่ไปเลย
สีเขียวในกรอบ
ในกรอบ
เดี๋ยวตัวเดียวแล้วด้วย น้ำสบายผมอะ
โอ้ยของคุณสบายอยู่นะ
ถูก
จริงหรือเปล่า งั้นคุณดิ้นตกหมดแพ้นะ
สอบติดโต๊ะอันหนึ่งอันหนึ่ง
คุณต้องเป็นซอเบ
สอบเบสอบโต๊ะ
เราสู้กันเกินไปปะเนี่ย เรียบร้อย
อันนี้ผมเอามาผมด้วยผมด้วย
เอ้ยอันนี้มันต้องครบเท่าไหร่ถึงจะแพ้นะพี่
30 20 20แล้วกันนะ
1 2 3 4 5 6 7 8เอ้ย8แล้ว
ตาคุณ
ไป
ตาผมเหรอ
อันนี้คือย้อนกลับนะครับทุกคน
ย้อนกลับไปสีแดงในกรอบบ้างหรือเปล่า
สีแดงในกรอบ
ไม่ยากไม่ยาก
พี่ทำได้
ไม่มีอะไรยาก ผมแซงคุณแล้ว
10
ตาคุณ
ฮึบ
ปึ๊บเฮ้ย
กลับไป
อะไรอ่ะปึ๊บสีเขียว
สีเขียวแบบ
นอกกรอบ
นอกกรอบ
อ๋อเหลือตัวเดียว
เล่นยากเลยนะ เขียวใช่ไหมพี่เขียวเขียวนี่
เขียว
เขียวเขียว
ทั้งแผงเลย
ทำไมกระดกก็ไปหมดอ่ะ
แป๊บนึงนะ
เมื่อกับท่าแมวจริง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ในกรอบพี่
นอก
นอกกรอบนอกกรอบ
เชี่ย
แมว
แมวน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริกทำดีๆนะ
น้ำพริกงอนน่ะทุกคนน้ำพริกงอน
ไม่งอนจริงอยากให้เห็นเลย
น้ำพริกงอนน่ะ
อะไรจริง
น้ำพริกงอนเห็นปะ
งอน
น้ำพริกงอน อันนี้อะไรนะสีเขียวนอกกรอบจะยากอะไรล่ะ
นอกกรอบ มากลับมา
นี่ยังไงแล้ว
กลับมา
ผมเรียนมา
น้ำพริกงอนอยู่อย่าไปยุ่งกับน้อง
อึบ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 
เอาให้มันดีๆ
อึบ
คือทำดีๆนะ
อึบ
ทำดีๆนะทำดีๆนะ
อึบ
ทำดีๆแล้วพี่
มันไม่ได้ว่ะตัวนี้มัน
นี่เป็นผมเกี่ยวเว้ย
ตกใจตกใจตกใจหัวมันหนักไปหน่อย อ๋อนอกกรอบ
จะพายจะบาย
เจ๊จะบายเฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้
อันนี้นอกกรอบในกรอบ
หรือว่าหันหลังเข้า หันหลังเข้า
หันหลังไม่ได้ หันหลังมันไอ้นี่มันหนักไง หันหลังนะ
แพ้แหละ
เฮ้ย
แพ้แหละ
จริง สู้ดิวะ
สู้ไปสิ
ไม่ได้
คิดว่าสู้ได้ปะล่ะ
นั่นดิ หรือว่า
เดี๋ยวเล่นไม่เกี่ยว
ฮารุ
ข้างบนฮารุ
ฮารุ
จะเล่นตรงบนจริงเหรอ
ยากมากเลยเอาหนึ่งนะ เราดันจริงจังซะด้วย
จริงจังนะแพ้ไม่ได้คนดูเยอะนะเนี่ย
จริง
คนดูอยู่เยอะไม่ได้
คนดูเยอะแพ้ไม่ได้จริง
ใช่ศักดิ์ศรีทั้งนั้น โอ้เราไม่เคยเล่นเกินนี้เลยนะพี่
โอ้
เฮ้ยเนี่ยแหละที่ผมคิด
ที่ผมคิด
เป็นไปได้
ที่ผมคิด
ไม่ไปช่วยเขาคิดทำไม ฮึบ สีเหลืองในกรอบ
มันไม่ตกอะดิ เฮ้ยตะกี้สีเขียวนั้นคือตกมาแล้วถูกปะ
นอกกรอบ ไหนพี่
คือหมายถึงว่าตกมาแล้วกูเอาไปเล่นเพิ่มถูกปะ สีอันเนี้ย เพราะว่าตะกี้กูต้องมี
อ๋อใช่
งั้นนับไว้ในใจ
นับไว้ในใจ
โอเค10 แต้ม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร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 เนาะเอา new floor ถูกแล้ว สีเหลืองถูกไหม
สีเหลือง
new floor เฮ้ย
แล้วผมทำสำเร็จจริงๆทุกคน โคตรเก่ง เอาเซ่ก็ไม่แพ้หรอก ไม่ได้คนดูเยอะ
แต่ไม่ได้วะ
แพ้ไม่ได้
ศักดิ์ศรีมันครับเฮ้ยย้อนกลับย้อนกลับศักดิ์ศรีมันค้ำคอ เฮ้ยเอาออกไหม
ถอน
หรือว่าอยากให้พี่เพิ่ม
ไม่เอาผมถอนตัวเอง
ถอนตัวเองถอนตัวเอง
แย่แล้ว
เอามือซ้าย
ถอนแมวถอนแมว
ถอนแมวถอนข้างหูเมื่อยปะ
เมื่อยพี่อยู่ได้ห้ามเมื่อกี้
ไปตัวมาเป็นโหสีแดงสีแดงในกรอบ สีแดงในกรอบ
ค่าฟันกันสุด
เทนหนึ่งแล้วเทนหนึ่งแล้วจริงไหม
จริงปะๆจริงปะเนี่ย
เทนหนึ่งแล้วจริงปะเนี่ย
อย่าโกหกนะ
เอาดี
จริงปะเนี่ย
เทนที่หนึ่งแล้วถูกปะ
เฮ้ย
จริงค่ะอ่านสักทีจริงจ้าเทนที่หนึ่งแล้วจ้า พูดจริงใช่แล้วจริงจ้าจริงเฮ้ย
สปอยขอบคุณครับ
thank you เซี่ยเซี่ยอันนี้เหมือนนะขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่โอ้โห ทำให้เทนขึ้นมาได้จริงๆนะขอบคุณทุกคนมากนะครับผม
แต่ตอนเนี้ยทำให้อันเนี้ยมันขึ้นไป
อ๋อโอเคโอเคโอเคอันนี้ของกูอะไรนะ border ใช่ไหมใน
ข้างใน
ข้างในข้างใน
จริงปะเนี่ยหนึ่งแล้วเหรอครับ
เฮ้ยเก่งมากแป๊บนึงนะ
ขอบคุณมากเดี๋ยวเดี๋ยวไปหวีดด้วยนะครับแป๊บนึง
เก่งมาก เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอแข่งก่อนตอนนี้
อันนี้ศักดิ์ศรีจริงค้ำคอ
คำคอเฮ้ยแล้ว
ธรรมดา
ธรรมดานะ
ผมเรียนมา
เฮ้ยแดงออกนอก
แดงออกนอก ขอบคุณทุกคนมากขอ
เฮ้ยขอโทษ
เป็นจาครับดิก่อน
เฮ้ยผมต้องมือซ้ายพี่
ใช่ใช่ใช่ถูกถูก
เฮ้ย อะไร อะไร เมื่อกี้อะไร โหกำลังอินในเกมเลย หันมาเจออะไร
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะครับ ข้าน้อยขอขอบคุณ ทำอะไรก็ทำตาม พี่ผมแพ้แล้วปะเนี่ย
ไหนกี่แต้ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
เฮ้ยไข่หนึ่งไข่หนึ่ง
อ่ะตามพี่
ได้มาเดี๋ยวพี่รับจบเอง
เฮ้ย
สีแดงออกนอก
โอ้นี่แหละผมตายเพราะสีแดงออกนอกเลย
เดี๋ยวพี่สอนนะน้องนะ
นั่นได้เดี๋ยวผมจะดูที่พี่สอน เฮ้ย
easy
ทำไมทำงั้นอ่ะเฮ้ยเอาออก
เอามือซ้ายออก
มือซ้ายออก
สีเหลืองในกรอบไม่เหลือละ
นี่ละ
ผมพี่10 แต้ม
ของผม19พี่เหลืออันเดียว
เราก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นหรอก
ไม่จริงพี่ คุณจะสวยล่องขนาดไหนเฮ้ย สวยล่อง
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 พี่เรียนมาว่ะน้อง สีแดง
สีแดงในกรอบ ไม่เหลืออันเดียวพี่
อันเดียว
สีแดงในกรอบ ผมว่าผมทำได้พี่ผมสวยล่อง เรียบร้อยครับ โทษนะครับโทษนะครับ
นานไปเปล่าวะ
โทษนะครับพี่
ถ้าเกิดเจอนิวฟอร์คือจบ
นิวฟอร์จบจริง
อุ้ยสีฟ้า
สีฟ้าในกรอบ มันก็เสียวอยู่
สบายสบายเงี้ยเฮ้ยไม่มีที่ว่ะ
จริงมันเสียวร่องแล้วพี่
โอเคโอเค
มันเสียวร่องแล้ว ให้ทาวานะเช่นจ้า เฮ้ยแล้วเขาไปได้จริงๆของเขา พี่เหรอไม่เคยจะได้ถึงนานขนาดนี้เลย กลับไป <laughs> ทุกคน
กำลังจะบอกว่าคนมันดูเยอะ
ดูเยอะเอาหน่อยนะ
มันดูเยอะ สีชมพู
โอ้แล้วออกนอกเฮ้ยแต่ว่าได้อยู่นะพี่ตัวที่พี่มีเป็นใจอยู่ เป็นใจสุดๆมาเป็นอันดับหนึ่งเออ
ๆมาเป็นอันดับหนึ่งเลย นี่ไง มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ
ผม
เป็นอันดับหนึ่งนะขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะต่อนี้ให้ฮะ
คุณต้องทำให้สำเร็จนะทุกคนคาดหวัง
จริง นอกกรอบถูกไหม
ตอนที่ไม่เล่นเทอันดับหนึ่งยังไม่เครียดเท่านี้เลย
จริง
นอกกรอบ
นอกกรอบมันจะเป็นนอกกรอบกี่โมง
จริงนอนนี่ได้นะออกยาวพี่
เฮ้ยความคิดดี
จริงๆนอนออกยาว เออ
อ่ะถูก
ถูกสวยล่าง ฮึบ
เฮ้ย
เอาอันนี้ปลดอ่ะปลดให้
เฮ้ยปลดให้เหรอแกล้งผมได้นะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยคุณผมอยากเป็นซอมบี้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นทีหลัง
ฮึบ
ฮึบสวย
สีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองในกรอบ
สีเหลืองมีไหมพี่
เกมนี้24 ชั่วโมงปะ
นั่นดิเอาจริงตั้งแต่เล่นเกมนี้กับพี่แม็ก
ไม่เคยนานขนาดนี้
ไม่เคยนานขนาดนี้นี่มันนานมาก
ถูก
จนเกินไป
อันในกรอบในกรอบ
ในกรอบในกรอบลองดูลองดู
เดี๋ยวยากอะไรล่ะคุณ
สวยลองหรือเปล่าสวยลองหรือเปล่า เฮ้ยแล้วคุณก็อยู่ได้จริงๆอ่ะ ฮึบ สีฟ้าในกรอบ
สีฟ้าอุ้ยง่ายอ่ะ
โอเค เฮ้ยอย่าเป่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ตกไม่ได้ตกไม่ได้มันแค่หนึ่งเท่านั้น โอ้ยพี่หัวใจเต้น
จริงโอ้โหเบ้มาสักขนาดนี้ สีฟ้า
New Floor
New Floor New Floor เหรอ
โดนโดนโดน
สีฟ้า New Floor
เฮ้ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นพี่
ก็ไม่ได้ยากเดี๋ยวต่อเป็นสามเหลี่ยมให้ดู
เฮ้ยไม่ทันละเดี๋ยวมันจะไม่มี New Floor แล้วไม่ได้
นึกมือสั่น
เอ้ย
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้น ฮึบ
เฮ้ยมันรอดได้ไงวะเนี่ย
อีอันเนี้ยอีอันเนี้ยไอของคุณเนี่ยสีแดงของคุณเนี่ย
สร้างความร้าวฉาน
ถูก New Floor จบ
New Floor New Floor คือจบจริงฮึบ
New Floor คือจบ โหอันนี้ก็จบ
โอ้วันนี้ก็จบแล้ว
นี่ผมเลือกให้
มันมีอันเดียวเลย
นี่ จบชนะละ
พี่คิดว่าพี่
ผมมั่นใจ
จบจริงเปล่า เรียนฟิสิกส์เคมีชีวะมา <coughs> แป๊บนึงนะ
มึงเรียนมาตรงไหนมาก็มึงไม่มีทางเจอร่องเนี้ย
จริงไอ้นี่มัน
ถูก
แหม คือเสียหน้าไม่ได้ซะด้วยไง
น้ำพริกไม่ชอบป้า
แป๊บนึงครับแป๊บนึงนะ等一下等一下
นี่ถ้าเกิดสมมติว่าใน TikTok อะปกติเขาจะยืดไว้นะแต่สุดท้ายจะวางเอ้ยยังไม่วางอาจจะวางเอ้ยยังไม่วาง
จะไม่
3 ชั่วโมง
มา
โอ้ถ้าคุณต่ออันนั้นได้อะกูไหว้มึงเลย
โอ้โห โคตรเก่ง เห็นหวานน่ะเห็นอุ้ยโอ้ยหัวโดน
เอ้ยโอ้ย
แพ้ทุกคน
เป็นไงล่ะจบแล้ว
จบ โอเคทุกคนเก่งมากครับ
โอ้แพ้แล้วต้องทำอะไรไหนแพ้แล้วทำอะไร
ลงโทษอะไรดีอะ
ลงโทษอะไรดีอะลงโทษโดยการ
การเป็นยาเข้าประดิษฐ์ไปพี่
เป็นจาเขาก็ไปดีกับน้ำพริก ให้
อะไรดี
มันเราสามารถร้องเพลงได้ป่าวะท่อนเดียวอะ
เอาเป็น
ท่อนเดียวอะ
อ่า
ได้ป่าวว่าหนึ่งนะตอนนี้มีทีมงานดูอยู่ไหม
เออ
อยากจะ
เมโลดี้ไหมเมโลดี้ไหม เมโลดี้ไหม
เป็นเมโลดี้เป็นการทำฮัม
อ่า
เป็นการทำฮัมเพลง
เดี๋ยวทำ
เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถ ร้องออกไปได้ไหมอันนี้คือเรื่องจริงแต่ว่า
อ่า เราทำ
ได้เราทีมงาน
ฮะ
<laughs> ได้เราทีมงาน
ปัญหาไม่ได้ตกตรงนั้น มาตกตรงนี้ เอาไงดีเอาไงดี
หนูเก่งมาก
ผมแพ้แล้วครับทุกคน
7 คำเขาบอกให้7 คำไม่ติดลิขสิทธิ์ กำลังคิดอยู่ว่าท่อนไหนอันหนึ่งขอเวลาคิดก่อน หรือว่าเราทำได้วะ คือไม่ใช่อะไรหรอกนะ คือผมอะ
แอบเซลล่องอยู่นะ
เออ แต่อยาก spoil นิดๆอ่ะ นึกออกใช่ไหม
เอาไงดีเอาไงดี
เมโลดี้ฮัมฮัม เอาท่อน อะไรดีอะ
ท่อนอะไรดี
ท่อนคู่ไหม ที่มันที่สวนกันไปสวนมา เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ก็ spoil เยอะ หรือท่อนจบ
เดี๋ยวกันนะ ไม่ที่บอกท่อนคู่สวนไปสวนมากำลังนึกอยู่ร้องยังไงวะ
ร้องยังไงวะ
อะไรนะ
เอ้ยหนึ่งหนึ่งเนี่ย
มันมีอะไร
ถูก ถูก
อ่ะโอเค นิดเดียวแล้วกัน
นิดเดียวนิดเดียว
รบกวนพี่นิวด้วยครับ
แป๊บนึงนะของกูขึ้นไงนะ
ทีนี้แหละโดน
ได้เท่านี้ได้เท่านี้
ทีนี้โดนแล้วโดนแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เหนื่อย โอเคทุกคน今天很好玩了，现在我们要睡觉了，我们睡觉。
ครับผมอันนี้เอาจริงขอบคุณทุกๆคนมากเลยทั้ง
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
ทุกคนเลยทั้ง all Thai fans all foreigner fans นะครับผมทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้นะจริงๆมาจากทุกคนเลย
เนี่ย ใช่แล้วเขาไปอยู่ในใจของทุกคนนะครับผม
ใช่ใช่คือฝากเรื่องนี้ด้วยจริงๆคืออยากให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแบบ ใครก็ได้ที่ได้ดูคือ มันเบาสมองแล้วรู้สึกว่ามันสนุกมันผ่อนคลายคือใครที่แบบเจอเรื่องอะไรแบบ
จริง
หนักๆมา
ผมว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยด้วย
ถูกแบบผู้ใหญ่ก็ดูได้เอาจริง
คือ จริงผู้ใหญ่ก็ดูได้เบาสมองสมมติว่าทำงานเครียดมาก็สามารถมานั่งเบาสมองกับเรื่องนี้ได้
ใช่ใช่ก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆเพราะว่า
จริงทุกเพศทุกวัย ดีผมยังนั่งรอทุกอาทิตย์เลยอ่ะคิดว่าไง
ดี แล้วมันมีหลายคนด้วยสมมติว่า
ใช่
ชอบจริงๆชอบจริงๆมันมีหลายคนให้ติดตาม
ถูกมีตั้ง 8 คนแล้วก็มีทีมนักแสดง
เออ มีตั้ง8 คน แต่ 30ชีวิต
โอ้30ชีวิตมีทั้งโอ้พี่แซมมีต่อมีโอ้โหเยอะ
อืม เต็มเต็มเต็มไปหมด
เดือนหนาวอะไรแบบก๊อฟพายโอ้โหทุกคนแบบ
ถูก คือทุกคนก็เต็มที่
จริงในเรื่องนี้ทุกคนน่าจะแบบ
เลยแบบ เต็มที่เต็มที่จริงๆอ่ะ
เลือกช็อปได้จริงๆอ่ะ
จริงคืออยากติดตามน้องๆทุกคนด้วยเออ
ถูกครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเอาจริงทุกคน
แบบ
character แบบ
ชัด
ชัดและต่างกันแบบโหอย่างพี่โจฮันกับนอตก็ต่างกันมาก
ใช่ อืม
นอตกับอีสเตอร์ที่เป็นเพื่อนกันจริงๆเนี่ย
ยังต่างกันเลย
ยังต่างกันเลย
ใช่มันเลยแบบว่ามันมีความ contrast นั้นแต่ซึ่งมันลงตัว
ถูก
สำหรับตัวเองที่ดูนะครับผมยังไงก็อยากฝากทุกคนนะครับ ดูเรื่อง Forever You Project ด้วยนะครับ
ครับ Forever You Project นะครับผม
ครับ ส่วนวันนี้ก็เที่ยงคืนแล้วว่าจะไลฟ์แป๊บเดียว
เที่ยงคืน แต่ว่าก็เนี่ย
ซัดไป1ชั่วโมง
ถูกไม่เป็นไรครับ ก็ happy
ใช่แล้วแบตคุณใกล้ๆจะหมดละ
ถูก
นะเดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
ไป
ไม่เป็นไรต้องเนี่ยนอนกับน้ำพริกนะ
โอ้โหอันน้ำพริกมาหน่อยเขาหน่อยมา
มามามาอ้าวน้ำพริกหลับก่อนแล้วทิ้งหลับก่อน
จริงหลับมา
รู้ตัว
เดี๋ยวคุณอาบน้ำเสร็จก็นอนกับน้ำพริก
ใช่ได้โอเค
โอเค ได้ยังไงขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆ
ขอบคุณสำหรับเทรนที่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยว EP 9
EP
เจอกันอีก
เจอกันใหม่
เออ
ถ้า EP นี้500,000ตัดผมเหมือนเดิม
เออ อย่างนี้เลยตัดไปอย่างนี้เลยเปิด
ตัดไปเลย
อย่างนี้เลย
ตัดไป
นะลงมาก่อน
เออเอ้ยนี่ผมมีปิดเถิกให้ด้วย
ขึ้นมาอย่างนี้เลย
รู้ใจเวอร์ เออเนี่ยแง้นไปเลยเฟิร์สไปเลย
รู้ใจเวอร์ ปิดเถิกให้ด้วยรู้ใจเวอร์
ปิดเถิกมีดึงเส้นมาปิดเถิกโอเคเก่งมาก
เออผมสบายอยู่แล้วนะครับผมโอเคครับทุกคนฝันดี
ฝันดีครับฝันดีครับ
ฝันดีขอบคุณทุกคนมากแล้วเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ขอให้ทุกวันทุกวันเป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผม
หวานอันพี่หวานอัน
หวานอันหวานอันแปลว่าสนุกมาก
หวานอันแปลว่า
สนุก
ฝันดี
อ๋อฝันดีหวานอันนี่มันหวานอัน
นี่มันหวานอันบ๊ายบาย
เข่าหวานมันได้ไหมเข่าหวานมัน
มันไม่ใช่
เอาไปว่าหวานมัน
หวานหวาน
หวานมันหวานอันหวานมัน
หวานมันนะ
sorry sorry ขอโทษครับ
หวานอันหวานอันบ๊ายบายบ๊ายบายเชีย
ครับ บ๊ายบาย